สวัสดีครับ วันนี้ว่าผม PS ที่ชื่อปวรนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Eternal Soul ซึ่งวันนี้เซิร์ฟ 414 ก็ได้มีตู้อาวุธเนลเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันนะครับ ก็เริ่มจากกดฟรีหนึ่งรอบก่อนนะครับ โอ้ อาวุธ5เศษครับ สุดยอด ก็เดี๋ยวจะกดเลยแล้วกันครับ เก็บเศษให้ครบนะครับ 50 จัดไปครับ โอ้โอ้โอ้ได้เยอะอยู่ครับ เป็น10เศษแล้วครับ ขอให้พอด้วยเถอะ รอบนี้จะได้ไหม ไม่ได้ครับ
2番隊副隊長っすよ。
ขอเป็น15เศษมันเหมือนรอบเป็นรอบหรือเปล่าไม่รู้ ก็เดี๋ยวรับอันนี้ก่อน โอ้ ให้เศษแดงด้วย ยอดเยี่ยม แล้วก็เดี๋ยวไปรับ ใช้คืนหยกก่อน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเปิดเท่าที่มีก่อน โอ้ได้เศษแดงแล้วดี เศษแดงเดี๋ยวผมจะแลก นี่เนว แลกมา
安心して。
เรียบร้อยครับผมได้เนวมาแล้ว
命までは取らないわ。
แล้วต่อไปเราก็จะมาทำการปลุกอาวุธเนวไง ดังนั้นเราเลยต้องเปิดครับ รอบนี้จะได้อะไรบ้างเอ่ย
きっと家族が増えたように感じてるんだよ。
ไม่ได้เลยโห เปิดไปแล้วก็มารับบ้างนะ ก็ตอนนี้มี17เศษอาวุธนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดไปมันต้องได้แหละครับ 22แล้วครับ 23แล้วก็เดี๋ยวมารับไปเรื่อยๆครับ 23เศษอะ ขอเป็น28เลยได้ไหม โอ้ได้เคนซี ก็มี23ขอให้พอด้วยเถอะ เก็บนานอยู่นะ หยก 18,000 เป็น28ครับ เปิดต่อ ไม่ได้ น่าจะเป็น33แล้วครับรอบนี้ โอเค เป็น35
戦士が命乞いをするものじゃない。
อันนี้ก็ยัง35นะ เป็น40แล้ว ยอดเยี่ยมครับ42ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ก็เดี๋ยวไปรับคืนหยกก่อน เป็น43นะ ก็เดี๋ยวที่เหลือเราอาจจะเอาไปลงกับกาชาปองนะครับ ถ้ามันมีกิจกาชาปองแต่ว่ายังไม่มี42ละ เปิดต่อ มันต้องได้อยู่ครับ
うがて。
よろしくお願いします。
ยัง42อยู่นะครับ47ละ48เปิดต่อเปิดต่อ รอบนี้ไม่ได้นะ
爆動の75、五中鉄艦。
โอ้ 49อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิด80เพชรฟรีก่อน โอเคไม่ได้รอบนี้แหละได้เนี่ย จัดไป เรียบร้อยครับก็ได้มาแล้วสำหรับอาวุธปลุกตื่นเนว ก็เดี๋ยวก็ไปรับกันก่อนนะเพชรที่ได้คืนหยก อย่างน้อยก็พอทดแทนได้นิดนึง ก็รับของไปก่อน แต่ว่าเจ็บหนักอยู่นะครับเสียเยอะมากเลยอะ เหลือแค่ 2,000 กว่าๆแต่ว่าเราก็ได้เนวพร้อมอาวุธแล้วครับ นี่เปิดไปเลย โอ้เศษแดง9กับเบียคุยะสุดยอดครับเศษแดง66แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้ว โอ้เศษเนวค่อนข้างจะเยอะเลย เราแลกโอคิโอล่ามาแล้วด้วย แพ็คเลือกดังนั้นเราจะแลกเนวครับ49เศษนะ อ๋อนี่แพ็คเลือกตำราเก็บไว้ครับ พวกเลือกนี่เราจะเก็บไว้นะครับ เปิดอันนี้ด้วย เดี๋ยวเศษแดงก็ขาดอีก14เศษก็จะทำอุ่นได้แล้ว เดี๋ยวเปิดไปก่อน รับไปก่อน นี่เศษใหม่ เป็น67แล้วครับเดือนใหม่ นี่เราได้เนวแล้ว
話せ。
เดี๋ยวขอไปดูเนวก่อนนะ
ダンサドール・ベルデ。
นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปลุกอาวุธด้วยนะครับ โอ้เป็นแอคแท็กด้วยช่องนี้ ถือว่าสุดยอด โอเคอัพ3ดาวเรียบร้อย เนลตอนนี้เราก็ยังอัพ4ดาวไม่ได้67เป็น76ก็ถ้าสุ่มอีก ก็จะได้เป็น4ดาวนะแต่ตอนนี้เราจะทำอุ่นนะครับ แต่ว่ามันเริ่มมาเลือดไหลเลยเอาไงดี เดี๋ยวอัพไปเท่าที่อัพได้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวก็ยัดเวลไปก่อนนะ เวลขึ้นรัวๆเลยสุดยอด นี่จะเป็นหงแดงของทีมแล้ว ยัดไปเลย
話せ。
พลังเพิ่มมาเยอะอยู่
ランサドール・ベルデ。
พลัง 17,000 แล้ว เดี๋ยวเราอัพไปเท่าที่อัพได้ อัพขึ้นดาวต่อไป อัพขึ้นต่อไป ปลดโซครับแล้วก็อัพไปชุบชุบชุบ เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาเป็น damage ให้ครับเดี๋ยวใส่ อันนี้ของอิจิโกะนะครับ หรือไม่ก็อาจจะใส่อันนี้ของเบียวคุยะ ก็เดี๋ยวก็อัพเวล skill ไปแล้วเงินน่าจะพออยู่ โอ้ไม่พอด้วย4 ล้านนี่มันยังไม่พออีกเหรอ อัพไป โอเคเรียบร้อยปลุกขึ้นระดับต่อไปเลยนะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาปลุกอาวุธเนวกันนะครับ ก็ใช้ไป50อันนี้เนวโอเค แลกมา ทำ แลก เท่านี้เราก็จะปลุกอาวุธเนวได้แล้วนะ
話
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องดองใหม่รออุ่นอาวุธ
話せ。動揺するなよ。
มานะครับ นี่ครับถ้าอาวุธอุ่นคีมามันก็จะ เพิ่มลด defense อะไรพวกนี้นะครับถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันจะช่วยเราได้เยอะเลยครับดังนั้นเราต้องรอครับ
ランサドール・ベルデ。
นี่เนว ก่อนอื่นก็ปลุกไป อยากรู้ว่าพอปลุกอาวุธแล้วมันจะโหดขึ้นแค่ไหน เพิ่มเปอร์เซ็นต์ติดสตันแล้วก็ ทำเลือดไหลเป็น2ชั้น แล้วก็เป็นอะไรต่างๆ damage ก็จะแรงขึ้น damage skill จะแรงขึ้น damage เลือดไหลก็จะเท่าเดิมแต่ damage skill จะแรงขึ้น 30 เปอร์ยัดไป ปัง อันนี้เดี๋ยวเราก็จะอัพเหมือนกันนะครับ อัพไป อัพไป damage ของมันต้องเยอะ โอ้ เราไม่มีสักอัน ปลดขีดไม่ได้เลยสักอัน โอ้โห อัพไปก่อนครับ ละมุนนี่เราไม่มี แล้วก็ที่เหลืออัพไปที่อันโจมตีเลย ก็ประมาณนี้ก่อน
話せ。
ตำราอะไรนะ เดี๋ยวดูแป๊บ
ランサドール・ベルデ。
ตำรารับเสริมกายครับ
話
ตำรารับเสริมกายนี่ แต่ขอคิดดูก่อนนะครับว่า
話せ。
やはりな。
เราจะใส่อุนคิเพื่อให้มันมี damage ก็
所詮は人間のレベルか。
ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ
安心して、
สู้เราใส่เนลให้มันมี damage แรงๆจะดีกว่า
命までは取らないわ。
ก็เดี๋ยวเราต้องค่อยๆฟาร์มไปจนขึ้นกรอบนะครับ เนลเนี่ยเราจะทำกรอบแดงนะครับ งั้นก็สู้พวก top เซิร์ฟไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะค่อยๆเก็บปลุกอันนี้นะ ประมาณนี้ก่อน อัพเท่าที่อัพได้ครับ พลัง 20,000 กว่านะครับ ก็ขอคิดดูก่อนนะครับ ถ้าเราเปิดอีก 1,440 นะ เราจะได้คืนหยกเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูก่อน เราจะได้คืนหยกอีก 600 เป็นเสีย 800แล้วเราจะทำเนล
話せ。動揺するなよ。
ランサドール・ベルデ。
ขึ้น 4 ดาวได้ ซึ่งพอเนลเป็น 4 ดาวก็จะเพิ่มเลือดไหลตั้งแต่เริ่มเลย แต่ว่ายังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองเอาไป PVP เท่าที่ตอนนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะเอาเนลใส่ช่องนี้ โอ้ พลังเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวเอาไปลองก่อนนะ แค่นี้เราจะไม่ใช่อะไรหรอก เราจะเอาเลือดไหลให้เบียร์คุยะ เดี๋ยวหาทีมที่พอๆกันสักทีมก่อน โอ้ อันดับเราตกลงมาเยอะเลยนะเนี่ย อันดับ 40 แล้วเนี่ย เมื่อวานยัง top เซิร์ฟอยู่นะ ทีมนี้มันได้เปิดก่อนแล้ว เดี๋ยวลองกับทีมนี้ก็ได้ อยากรู้ว่า damage เนลตอนนี้มันจะเท่าไหร่ละ
ランサドール・ベルデ。
แต่บางอ่ะ บางแน่นอน damage ก็ไม่น่าแรงเท่าไหร่หรอก โอ้ 170,000 ก็ใช้ได้นะครับ
よ、探したぜ。
พอได้อยู่ เพราะว่ามันจะทำเลือดไหล
うなれ、ハイネス。
話せ。
ก็เนี่ยช่วยทำเลือดไหลให้แล้วเบียคุยะเราก็จะยิงแรงขึ้น อันนี้คือ combo ที่ผมตั้งใจ ซึ่งเดี๋ยวพอเวล 90 เราต้องรอดูกันอีกทีว่ามันจะพออาชูร่าไหม เนี่ยอาชูร่า ถ้าไม่พอก็จะเติมเพิ่มนิดหน่อยให้มันได้อาชูร่า ก็เอาไงดี ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe PS ที่ชื่อปวรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ